สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้แกงเห็ดของเราก็มาเปิดร้านมาตั้งร้านขายเหมือนเดิมนะครับตลาดนัดชาวสยามเหมือนเดิมดูเห็ดของเราวันนี้ เห็นไหมครับการจัดเรียงเห็ดของร้านเราค่อนข้างว่าจะ perfect นะเพราะว่าเห็ดของเราเยอะจริงๆเยอะมากเยอะจริงๆและแต่ละเห็ดของเราใหม่สดเพราะว่าซื้อมาเมื่อเช้ามืดแล้วก็ทำพอตอนบ่ายเราก็มาขาย เดี๋ยวดูในร้านนะครับว่า น่าทานขนาดไหนสำหรับร้านแกงเห็ดของเรา ดูฟักทองที่เราเคยถ่ายให้ดูแก่ๆเหนียวเหนียวหนึบหนึบมันๆเห็นไหมครับ นี่แล้วก็มาดูเห็นไหมครับ เห็ดของเราวันนี้เบาๆนะครับหกอย่างแกงเห็ดหกอย่างสำหรับแกงเห็ดเพื่อสุขภาพตลาดนัดชาวสยาม มีโอกาสก็แวะมาอุดหนุนมาเยี่ยมเยียนแล้วก็ทักทายกันได้เห็ด อเห็ดอดำนะฮะหรือเห็ดโคนญี่ปุ่นเห็นไหมครับ นี่คือออรินจิเห็นไหมครับดอกใหญ่ๆที่เราเคยถ่ายให้ดูเราผ่าหั่นเป็นชิ้นเล็กๆพอดีคำพอเราวางแล้วเยอะนะครับอย่างละสองโลสามโลแล้วแต่คือรวมๆแล้วก็ประมาณเกือบสิบกิโล วันนี้มีเห็ดนางฟ้าภูฐานก็เรียกว่านางฟ้าดำหรือว่าเห็ดภูฐานนี่ครับจะเป็นลักษณะอย่างนี้หั่นเหมือนกับคือเห็ดนางฟ้านั่นแหละแต่ว่าเป็นเห็ดนางฟ้าดำ เขาก็จะเรียกกันว่านางฟ้าภูฐานนะครับ แล้วก็มีพวก เห็ดฟางเห็ดฟางนี่สองกิโลนะเห็ดฟางแล้วก็มีเห็ดหูหนูหูหนูของเรานี่ดอกใหม่ๆสดๆนะครับคือเวลาแกงแล้วรสจะหวานรสจะหนึบๆเคี้ยวหนึบๆลูกค้าบางคนเขาก็ชอบ เห็ดฟางของเรานี่ซื้อดอกกำลังดีคือผ่าครึ่งผ่าครึ่ง เราจะซื้อดอกเล็กหน่อยอ่าเห็นไหมฮะประมาณนี้ถ้าดอกเล็กมากก็ไม่ต้องผ่า นะส่วนเห็ดเข็มนี่หนึ่งกิโล นะตัดล้างแล้วก็เอาขึ้นมา ความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันเห็ดแต่ละอย่างจะมีกลิ่นสาบกลิ่นของเขาอ่ะกลิ่นเขาเรียกว่ากลิ่นเฉพาะ พอเวลาเรามาแกงรวมกันแล้วจะ กลิ่นพวกนั้นจะกลบเรียกว่ามีความ smooth เวลาเราทานนี่มันจะมีความหวานความหอม คือเห็ดแต่ละอย่างจะมีกลิ่นของใครของมันนะครับพอ ร้านเราแกงและเครื่องของเราเยอะ นะพวกตะไคร้ หอมแดง ปลาป่นพวกนี้เราใส่เข้าไปแล้วทำให้ กลิ่นของเห็ดหายไปเลยจะมีแต่ความกลมกล่อมอร่อยเพราะว่าเครื่องปรุงของเราเป็นเครื่องสมุนไพรจริงๆแล้วก็ เราใส่ถึงเครื่องว่างั้นเถอะความอร่อย ก็เลยมีนี่คือเราสี่โมงนะครับนี่สี่โมงกว่าๆเราตั้งร้านเสร็จก็เกือบก็คือสี่โมงครึ่งเห็ดก็ยังอยู่เยอะอยู่ ก็ดูน่าทานคือคนเวลามาเห็นเห็ดเออเขาก็จะเลือกได้เพราะว่า เห็ด ของเราวางให้เห็นเลยว่าเรามีอะไรที่จะแกงให้ลูกค้าได้ทานบ้าง เราไม่ได้แกงเป็นหม้อใหญ่ๆแล้วก็มาตักมาเม้มมาตักน้อยตักมากเราใส่ให้เห็นเลยว่าเราใส่อะไรบ้าง เห็ดของเรามีเห็ดอะไรบ้างเลือกได้ด้วยซ้ำนะครับ ข้อดีของการขายแกงเห็ดแบบนี้คือเราสามารถที่จะ control คือเก็บได้เห็ดเหลือเห็ด เหล่านี้จะไม่เสียนะไม่เสียไม่เน่าเก็บได้เพราะว่า ใส่ตู้เย็นทุกอย่างเหมือนเดิมพรุ่งนี้มาขายได้คือจะไม่มีความเสียหายเลยสำหรับแกงเห็ดเพื่อสุขภาพของเราและเครื่องปรุงของเรา อย่างน้ำใบยะนางนี้ข้อดีของที่ร้านเราคือเราจะอุ่นไว้ตลอดนะครับดูน้ำครับน้ำนี้จะเป็นน้ำอุ่นๆ เวลาลูกค้าให้แกงแป๊บเดียวจะสุกทันทีเพราะว่าน้ำของเราร้อนอยู่เสมออยู่แล้ว ครับ ก็ทำให้เวลาเราแกงจะใช้เวลาไม่นาน น้ำใบยะนางของเรานี้จะทำอุ่นๆไว้ตลอด ก็เลยทำให้ลูกค้าที่ซื้อไม่ต้องรอนาน แกงเห็ดของเราทำให้ลูกค้าติดใจว่าอ้าวเสร็จแล้วเหรอเพราะว่าของเราได้เตรียมการอย่างดีฟักทองก็อย่างที่บอกว่าเราซื้อลูกใหญ่ๆจริงๆเวลาทานนี้ ไม่ได้อ่อนคือฟักทองแก่นี่จะมีความมันความหวานและมีความเหนียว และมีประโยชน์นะครับคือไอ้ที่วางอยู่ในร้านเรามีประโยชน์ทุกอย่างขอย้ำนะครับมีประโยชน์ทุกอย่าง เป็นสุขภาพจริงๆเราไม่ได้เน้นเครื่องปรุงรสแบบพวกผงชูรสรสดีอะไรพวกอย่างนี้เราไม่เน้นพวกอย่างนั้นอย่างผักของเรานี่ ชะอมเราซื้อมาทีละเจ็ดกรัมสิบกรัมให้ลูกค้าแบบบึ้มๆสะใจใบแมงลัก ของเราใหม่ๆสดๆซื้อทุกวันเด็ดทุกวันล้างใหม่ทุกวัน นะฮะเห็ดเราล้างแล้วค่อยเอามาก็จะดูแฉะๆแต่รับรองว่าสะอาดเพราะทุกอย่างผ่านการผ่านขั้นตอนในการล้างการทำความสะอาดเพราะว่าเราไม่ได้ซื้อที่เขาทำสำเร็จเราซื้อมาแล้วเราทำผ่านกรรมวิธีด้วยมือของเราทุกอย่าง เราถึงอินและเราจะรู้ว่าเห็ดอะไรมีรสชาติยังไง นะครับพอเวลาแกงแล้ว ลูกค้าติดใจนะครับและเรามีขายทาง โรบินฮูดด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่สั่งออนไลน์ทางโรบินฮูด ลูกค้าหน้าร้านเรามีประจำอยู่แล้วนะครับคือแบบใครที่มาทานก็จะติดใจในรสชาติใน ในเห็ดของเราเพราะเห็ดของเราเยอะมากนะมีเห็ดของเราคือวันนี้หกอย่างนะขอย้ำว่าเห็ดหกอย่าง ซึ่งน้อยร้านที่จะสามารถที่จะทำได้อย่างนี้ซื้อเห็ดหลายๆอย่างและเอามาแกงรวมกัน และที่สำคัญคือลูกค้าเลือกได้บางคนเอาเฉพาะเห็ดฟางซึ่งเห็ดฟางมีราคาที่สูงแต่เราไม่ได้หวั่นเพราะว่าขอให้ลูกค้าชอบ เราพร้อมที่จะนำเสนอเราพร้อมที่จะทำให้ลูกค้าให้ได้ความอร่อยว่างั้นเถอะเพราะฉะนั้นทุกอย่างเราจะเน้นที่คุณภาพจริงๆและของที่มีประโยชน์ ลูกเราทำเพื่อลูกค้าลูกค้าก็จะได้ประโยชน์จริงๆในการซื้อแกงของเรา เครื่องปรุงอย่างปลาป่นนี่รับรองว่าแทบจะไม่มีใครเอามาใส่เพราะว่าหนึ่งหาซื้อยากและก็ราคา แพงนะครับน้ำปลาเห็นไหมครับน้ำปลาของเรานี่ก็ตาหอยนางรมซึ่งราคาสูงนะสี่สิบกว่าบาท เรา เรียกว่าเรา ขอคุณภาพจริงๆ ขอให้ลูกค้าได้รับ ประโยชน์สูงสุดและความอร่อยเราพร้อมที่จะ หามาให้นะครับอย่างลูกค้าบอกว่าไข่มดแดงเราก็พร้อมโอเคนะครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ